ทำยังไงดีกับสิ่งที่มันแบบผ่านไปเยอะแยะมากมายนะเราก็เลยคิดว่า เอาสิ่งที่เป็นตัวเราเอาไม่ฟังกันเลย ไม่ใช่หนีไปฟัง
เอาไม่ฟังอยู่พี่ทำอะไรที่พี่กำลังค้นหาตัวเอง
สงสารปะ เสียใจ
คือผมไม่ได้ไปฟังผมแบบ ก็ระหว่างที่พี่พูดไปไง
เราก็เลยเลือกสิ่งที่เราชอบ การจะบอกให้นะครับการที่เรา เลือกทำสิ่งที่เราชอบเนี้ย มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นคนเก่งที่สุดนะครับในสิ่งที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ฟุกก็เลือกฟุกบอกตัวเองเสมอทุกวันเลยว่าฟุกเป็นนักร้อง ฟุกอยากแต่งเพลงอยากทำเพลงที่แต่งออกมาเองอะไรเงี้ยซึ่งฟุกก็ทำอยู่นะแล้วฟุกก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด อุ้ย ดึงไมค์ออกไม่ได้ ขอโทษ
ถ่ายรูปอย่างเดียวเอาเสียงไปไม่ได้นะครับ จริงๆ
ฟุกก็พยายามแบบว่าตรงไหนที่แบบว่าเราไม่สามารถทำเองได้เราก็แบบ ทำให้คนอื่นเงี้ย จ่ายตังค์จ้างเขาทำบ้าง อะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าเดี๋ยววันนึงเราต้องทำให้ได้เงี้ยครับ ก็ ลองทำดูอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เพลงที่ทำเองก็แต่งเพลงเอง
ครับ
ก็ ส่งไปให้พี่คนที่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยเขาฟังเขาก็บอกว่าจริงๆมัน คือ โอเคมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักอะไรทั้งหมด นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจุดเด่นก็คือว่ามันมีเรื่องจริงของฟุกมันอยู่ข้างในนั้น
มันมี character
มันมีความรู้สึกมันมีเรื่องราวที่มันจริงอะ ที่มันไม่แบบ กลัวที่ไหน <laughs> แขวะตลอดเลยกู ชั่วจริงๆ <laughs> หลังสุดนี้มีแต่งเพลงได้เพลงหนึ่ง จะเล่นให้ฟังเล่นๆนะกันขอยืมหน่อยได้ไหมกีตาร์
ขอเสียงปรบมือให้พี่ฟุกหน่อย จบงานแล้วใช่ไหมครับพี่ลุยต่อยาวเลยนะเนี่ย
เพลงเดียว ขอซ้อมก่อนนะครับ ซ้อม แล้วก็ เพลงนะ ต่อด้วยจริงๆผมไม่กะจะเล่นเลย โอเค ยังไม่สนุก